และของสิ่งนี้อยู่คู่กับชาวโลกเรามาอย่างยาวนานครับ นั่นก็คือ YouTube นั่นเองครับ วันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆพับกระดาษเป็นโลโก้ YouTube แบบนี้ครับ เล่นเลยเล่นเลย ว้าว
555 Infinity.
และการทำปุ่ม YouTube ของเราในวันนี้นะครับควรใช้กระดาษ 2 แผ่นนะครับ แผ่นเดียวมันไม่พอเพราะมันมีสีขาวกับสีแดงใช่ไหมล่ะครับ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยเป็นกระดาษสีแดงด้านหลังขาวอย่างเงี้ยไม่ได้ เดี๋ยวตอนดูจะเข้าใจนะครับว่าเพราะอะไรมาถ้าพร้อมแล้วเราไปประดิษฐ์กันเลยครับ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูการพับกระดาษแบบอื่นๆนะครับผมรวม playlist ไว้ให้กดดูที่ playlist การพับกระดาษได้นะครับมีสอนพับเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้ามีอะไรที่ผมยังไม่ได้สอนและเพื่อนๆอยากให้สอนบอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาสอนแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่เอาวางไปเลย YouTube นี่เลย